ครับ สวัสดีครับ ก็รอบนี้นะครับ อยู่กับช่องรถแต่งภาคใต้นะครับ ก็มีหลายคนนะครับ มาถามผม ว่า วัดเลนวัดด้านล่างติดตั้งยังไงนะครับ ก็นี่คือวัดด้านล่างที่ว่าผมนะครับ ซ้ายยาวๆประมาณเมตรกว่านะครับเมตรเลื่อๆนะครับ ก็จะไปติดตั้งในรถ 1.9 นะครับเป็นของผมเองนะครับ ก็ขั้นตอนเล็กนะครับ เราก็ต้องยัง3M นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ถ้าว่าวัดด้านล่างอยู่ตรงไหนของ 1.9 เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะครับ เราก็มาประกอบ ติดตั้ง 3M ก่อนนะครับ เราก็เอา 3M มาแปะนะครับ แล้วก็เอามีดตัด วัดให้ได้ขนาดนะครับ นี่ก็เป็น ติด 3M เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูกันที่รถนะครับ อันนี้คือด้านล่าง นะครับด้านล่างของ 1.9 เราก็ดึงไส้ยางนี้ออกมานะครับ ดึงออกมาแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ มันจะยังเกี่ยวอยู่นะครับเราก็ เอาตัวล็อกออกไอออกนะครับแล้วก็ดึงมา นี่ก็คือว่าถอดได้แล้วนะครับ จะไม่ดีนะครับหัวด้านล่างจะเป็นโนดอยู่ข้างๆนะครับจะเป็นโนดอยู่ข้างหน้านะครับ แต่เราต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับว่าในหัวด้านล่างนะครับ เราก็ปลั๊กของเรานะครับจะเป็นปลั๊กเซ็นเซอร์ตรงรุ่นนะครับ นี่นะครับเราก็เอาหัวเมียตัวเมียนะครับเสียบเข้าไปกับหัวด้านล่างนะครับ เสียบให้มันดังเก๊กนะครับ นี่ก็คือว่าถือว่าติดตั้งเข้าไปหัวนึงแล้วนะครับแล้วก็เอาหัวตัวเมีย มาเสียบกับปลั๊กที่เราทอดมานะครับ ทำคนเองได้ทำคนเดียวก็ได้นะครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับ ก็มีหลายคนนะครับ FC ในช่องนะครับถามผมว่าติดตั้งวัดด้านล่างยังไงนะครับ เราก็ดันเข้าไปนะครับให้มันดังแก๊กนะครับนั่นก็ถือว่าติดตั้งวัดด้านล่าง ซ้ายด้านล่างเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะไหลซ้ายไปตานู้นนะครับ ไหลซ้ายไปตานี้นะครับ ไหลซ้ายลงไปลงไปลงไปเลยก็ไปเข้ากับซ้ายเส้นวัดบูธนะครับ เข้าไปในรูนั้นนะครับ มันจะมีรู ไว้แย่งเข้าไปได้นะครับ แย่งเข้ารูนี้นะครับ กองเอ็ดไม้ไม่รู้ นี่นะครับสายของวัดบูธนะครับ เราผมก็จะแยงเข้าไปในนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินสายก่อนนะครับ ผมจะใช้อันนี้นะครับ คอแขวนเสื้อ แล้วก็แย่งเข้าไปในนี้นะครับ เอาคอแขวนเสื้อแย่งไปนะครับ เพื่อที่เราจะทำการเอา สายวัดแรงดันนะครับดึงมากับคอแขวนเสื้อเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็แก้ทีละมัดออกนะครับ ใช่ไหมครับ เราก็มาเข้าเสียบกับตรงนี้เลยนะครับ
โอเคเรานับของกันดีกว่านะ1ตำรา 2ไม้กางเขน 3เทียนไข 4ต้นไม้มรณะ 5เลือดของมนุษย์หมาป่าดูซิมีเลือดจริงไหม
แล้วเรามาตัดเครื่องนะครับ
ด้วย 6ผลไม้
เข็มก็ขึ้นเป็นทีเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือว่าถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับกับวิธีการติดตั้งวัดด้านล่าง
ชีพเท่า วางกับดัก
ของ 1.9 นะครับ แล้วก็ เรื่องซ้ายเรื่องอะไรนี่ก็แล้วแต่
12
ของท่านผู้ชมนะครับว่าจะเก็บซ้ายยังไงเดินซ้ายยังไงนะครับ
แล้วได้ของมาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับ
ว่าเรา
นี่ก็ขึ้นนะครับ
สามารถ
วัดด้านล่างของ 1.9 นะครับปลั๊กตรงหลุน ก็ขั้นตอนของผมดีว่าผมได้เดินซ้ายนะครับ
อยากให้นะคะ
ผมก็จะมาลายซ้ายให้ดูนะครับ ผมก็จะเดินซ้ายนะครับเดินจากหัวมุมนี้นะครับ เดินจากหัวปลั๊กซ้ายด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับหัวปลั๊กซ้ายด้านล่าง ใช่ไหมครับผมก็เดินมานะครับ เดินตามล่างงองเขืองมานะครับ แล้วก็มาเข้าซอดเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เวียนเข้าข้างล่าง เวียนเข้าข้างล่างนี้นะครับ เวียนเข้าข้างล่าง แล้วก็มารูไส้นี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรูอยู่นะครับ ผมก็แยงเข้ารูนี้ด้วยครับ แยงเข้ารูนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาที่ ข้างในนะครับ มาแกะตรงนี้นี่มาแกะตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงจาก ดึงมาจากตรงนี้นะครับ มันก็ เดินยาก เดินยากสักนิดนึงนะครับ ผมก็เอา คอแขวนเสื้อนะครับ ออกคอแขวนเสื้อมาแยงเข้าไปในรูนี้นะครับเมื่อกี้ แยงเข้าไปในเส้าเอนะครับ เพื่อที่ว่าจะทำการมัด หัวปลั๊กด้านล่างนะครับขึ้นมาให้มันอยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็นี่ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขึ้นรอบขึ้นตามเครื่องนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็มี FC นะครับถามผมว่าติดตั้งวัดด้านล่าง ของ 1.9 ยังไงนะครับผมก็มาติดตั้งง่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าว่าใครจะสั่งซื้อวัดด้านล่างก็สั่งซื้อมาได้นะครับจากช่องของผมเลยนะครับ ผมก็จะตั้ง ลิงก์ Facebook และก็ลิงก์เพจไว้ภายใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ วัดด้านล่าง 1.9 ปลั๊กตรงรุ่นนะครับไปเลยครับบ๊ายบายครับ